Gotta go, gotta see things, see new faces and brand new things.
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับกบในช่อง Kopnantiya แล้วนะคะ วันนี้นะคะกบมีเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพผิวมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ ในช่วงสภาวะแบบนี้ที่ทุกคนจะต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่นควัน เรื่องมลภาวะนะคะ ไปจนถึงปัญหาความเครียดต่างๆนะคะ ซึ่งทุกคนรู้ไหมว่าปัญหาเหล่านี้นะคะ นอกจากมันจะส่งผลกระทบที่ค่อนข้างน่ากลัวกับสุขภาพร่างกายของเราแล้วนะคะ มันยังส่งผลเสียอย่างมากต่อสุขภาพผิวของเราด้วยค่ะ ทั้งทำให้ผิวหน้าของเราหมองคล้ำไม่สดใส ไม่กระจ่างใสเท่าที่ควรนะคะ บางคนก็เป็นสิวด้วย แถมยังมีริ้วรอยด้วยนะคะ นอกจากนี้นะยังเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูแก่ก่อนวัยด้วยนะ ซึ่งเราก็จะมัวชะล่าใจกันไม่ได้นะทุกคน เพราะถ้าไม่อยากให้ผิวเสียไปมากกว่านี้นะคะ เราก็ต้องรีบดูแลตัวเองกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยให้มันนานไปมากกว่านี้นะคะ มันอาจจะสายเกินแก้นะคะ แล้วมันก็จะยิ่งแย่ไปกันใหญ่นะคะ โดยเคล็ดลับที่กบเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ จะช่วยฟื้นฟูผิวให้ขาวเนียนนะคะ ช่วยกู้ผิวใสให้ดูเปล่งประกายนะคะ ใครที่ผิวเสียไปแล้วนะ ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ รีบแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆยังทันนะ สูตรนี้ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็มีดังนี้เลย อย่างแรกที่เราต้องใช้กันนะคะ ก็คือน้ำเกลือค่ะ ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนะว่าน้ำเกลือเนี่ยนอกจากเราจะเอามาใช้ในการล้างแผลล้างจมูก หรือว่าล้างคอนแทคเลนส์แล้วนะคะ เรายังสามารถเอาน้ำเกลือเนี่ยมาใช้เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามได้ด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญสำหรับการเลือกซื้อน้ำเกลือที่เราจะมาใช้ในเรื่องของความสวยความงาม และการดูแลผิวพรรณนะคะ ก็คือต้องเป็นน้ำเกลือที่สะอาดนะ แล้วก็มีความเข้มข้นที่สมดุลกับน้ำในเซลล์ผิวนะคะเราสามารถหาซื้อน้ำเกลือได้จากร้านขายยาแถวบ้านเลยนะทุกคน แต่กบแนะนำนี่เลยนะคะ เป็นน้ำเกลือฉลากเขียวนะคะ ยี่ห้อ Klean and Kare นะคะ เพราะว่าหาซื้อได้ง่ายมากๆเลย อย่างที่2นะคะก็คือขวดเปล่าที่มีจุกปั๊มแบบนี้นะคะ กบแนะนำให้เป็นขวดแบบใสนะทุกคน เพราะว่าเราจะได้เห็นข้างในชัดๆนะคะ อย่างที่3นะคะก็คือสบู่จุฬาเฮิร์บนะคะ กบเลือกใช้เป็นสบู่แตงโม ซึ่งซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ราคาก้อนละ59 บาทนะคะ เดี๋ยวกบจะแกะให้ดูข้างในนะคะ นี่ด้านในก้อนสบู่ก็จะเป็นแบบนี้ ที่กบเลือกเป็นตัวนี้นะทุกคนเพราะว่าเขาจะช่วยให้ผิวดูขาวเนียนกระจ่างใสออร่ามากนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการลดรอยสิวจุดด่างดำต่างๆนะคะ ที่สำคัญเลยนะก็คือไม่ทำให้ผิวแห้งตึงเลย ผิวจะเนียนนุ่มชุ่มชื้นมากๆ วิธีการคือง่ายมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวกบจะหั่นสบู่เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แนะนำให้ทุกคนหั่นให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้นะคะ เพราะว่ามันจะละลายเร็วนะคะ ไม่ต้องรอนาน
Sending flowers, come back to me and hold me in your arm, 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 arm. Sending flowers to me.
นี่หั่นเสร็จแล้วนะคะ ออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะเอาสบู่นะคะ ใส่เข้าไปในขวดปั๊มเลยค่ะ
In your arms again. You Sending flowers to me. Send
จากนั้นกบจะเทน้ำเกลือ Klean and Kare เนี่ยลงไปในขวดนะคะ ซึ่งสัดส่วนปกติที่กบใช้นะคะ ก็คือจะใช้น้ำเกลือประมาณ 200 มิลลิลิตรนะคะ ต่อสบู่ 1 ก้อนนะ
You went away, you went away.
เนี่ยมันก็ง่ายมากเลยทุกคนแค่บีบๆอย่างนี้ไปนะคะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ เขย่านิดหน่อยนะคะ นี่คือแป๊บเดียวก็ละลายไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ พอมันละลายเสร็จแล้วก็คือพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ วิธีใช้นะคะก็คือเอาสบู่เหลวจากน้ำเกลือ Klean and Kare ที่เราผสมเอาไว้นะคะ มาใช้อาบน้ำเป็นสบู่เหลวเลยค่ะ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยนะทุกคน ใช้เป็นประจำนะคะ จะช่วยฟื้นฟูผิวที่คล้ำเสีย ผิวหมองคล้ำ ให้กลับมาดูขาวกระจ่างใส ไร้สิว ไร้ริ้วรอยนะคะ แถมผิวเราก็จะดูอ่อนเยาว์ด้วยนะ การใช้สบู่ผสมน้ำเกลือนะ จะทำให้สบู่เห็นผลได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ทุกคนเราได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะคะ ใครที่สนใจสูตรหน้าใสอื่นๆนะคะ ให้กด search ใน Google ว่าแจกสูตรหน้าใสโดย Klean and Kare นะทุกคน มีสูตรอื่นๆอีกเพียบเลยค่ะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ ใครทำเราได้ผลยังไงนะคะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้กบไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Looking, kicking when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive 'em when I kiss.